อารยธรรมอินเดีย มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยมีอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นจุดเริ่มต้น กำเนิดขึ้นราว 3,300 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในบริเวณเมืองฮารัปปา และเมืองโมเฮนโจดาโร ซึ่งมีการพบร่องรอยของเมืองโบราณอยู่หลายแห่ง ปัจจุบันคือดินแดนของประเทศปากีสถาน และดินแดนบางส่วนทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย สันนิษฐานว่าอารยธรรมดังกล่าวสร้างขึ้นโดยชาวดราวิเดียน ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของอินเดียนั่นเอง มีการพบหลักฐานว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ รู้จักการเขียนภาพอักษร รู้จักการใช้โลหะ ใช้อิฐในการก่อสร้าง ทอผ้า และทำเครื่องประดับด้วยทองคำ เพชร พลอย มีระบบสาธารณสุข มีถนนและการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบ มีระบบการชลประทาน มีระบบการปกครองและนับถือเทพเจ้า เช่น พระแม่ธรณี ต่อมาในราว 1,700 ปีก่อนคริสต์ศักราช อารยธรรมฮารัปปาถึงจุดสิ้นสุดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ สันนิษฐานว่าอาจเนื่องมาจากธรรมชาติ หรือการถูกรุกรานจากพวกอินโดยูโรเปียน สมัยอินโดอารยัน เป็นช่วงเวลาที่ชาวอินโดอารยัน ซึ่งเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียน อพยพมาจากทางตะวันออกของทวีปยุโรป เป็นพวกผิวขาว รูปร่างสูงใหญ่ สามารถเอาชนะพวกดราวิเดียน ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองได้ เพราะว่ามีความสามารถในการรบบนหลังม้า และมีอาวุธที่เหนือกว่า สมัยพระเวท ชาวอินโดอารยันได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและแม่น้ำคงคา ทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย เป็นสมัยที่พวกอินโดอารยันได้ตั้งข้อกำหนดที่สำคัญขึ้นมา นั่นก็คือ ห้ามไม่ให้คนทั้งสองกลุ่มแต่งงานกัน เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ทางเชื้อชาติ ทำให้เกิดระบบวรรณะขึ้น ในสมัยนี้มีวรรณคดีเรื่องสำคัญ นั่นก็คือ คัมภีร์พระเวท ชาวอินโดอารยันนับถือเทพเจ้าธรรมชาติหลายพระองค์ มีการฆ่าสัตว์เพื่อเป็นการบูชายัญ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้มีหน้าที่ประกอบพิธีกรรม ส่งผลให้พวกพราหมณ์มีอำนาจทางสังคมเพิ่มขึ้น สมัยมหากาพย์ เป็นช่วงเวลาที่ชาวอินโดอารยันสถาปนาอาณาจักรต่างๆ ในลุ่มแม่น้ำคงคาขึ้นมา มีสถานะเป็นรัฐอิสระ ปกครองโดยราชา โดยในยุคนี้ เมืองมีคูน้ำและกำแพงล้อมรอบ มีถนนตัดกันอย่างเป็นระเบียบ มีการติดต่อค้าขายกับประเทศอียิปต์ อาหรับ และเมโสโปเตเมีย มีการแบ่งคนออกเป็น4วรรณะ ชัดเจนกว่าสมัยพระเวท โดยแบ่งออกเป็น วรรณะที่1 วรรณะพราหมณ์ หรือนักบวช วรรณะที่2 วรรณะกษัตริย์ หรือนักรบ วรรณะที่3 วรรณะแพทย์ หรือไวยสยะ หมายถึงสามัญชน และวรรณะที่4 วรรณะศูทร หรือพวกทาส หรือชนชั้นต่ำ ทำหน้าที่รับใช้ อาทิ เลี้ยงวัวเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพวกนอกวรรณะที่เกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะ เรียกว่า จัณฑาล ในยุคมหากาพย์มีการแต่งวรรณกรรมที่สำคัญหลายเรื่อง เช่น มหาภารตะ เป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองที่ยาวที่สุดในโลก ตอนที่สำคัญของเรื่องเรียกว่าภควัตคีตา แปลว่า บทเพลงแห่งพระเจ้า และมหากาพย์อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ รามายณะ หรือรามเกียรติ์ แต่งโดยวาลมิกิ ทั้งสองเรื่องนี้กล่าวถึงการกระทำสงครามระหว่างฝ่ายธรรมะกับอธรรม ในยุคนี้พราหมณ์ยังรวบรวมหลักความเชื่อเรื่องพรหมัน หรือปรมาตมัน ไว้ในคัมภีร์อุปนิษัท ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของคัมภีร์พระเวท อันเป็นที่มาของความคิดเอกนิยม ที่เชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดและการหลุดพ้น นอกจากนี้ยังเชื่อว่าพระวิษณุเป็นผู้รักษา พระศิวะเป็นผู้ทำลาย จนกระทั่งต่อมาแนวคิดของพระพุทธศาสนาได้แพร่หลายมากขึ้น ทำให้เกิดการปฏิวัติทางด้านความคิดในอินเดีย สมัยจักรวรรดิ นับตั้งแต่เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของแคว้นมาซิโดเนีย นครรัฐกรีก ได้เข้ามายึดครองอินเดียภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาพระเจ้าจันทรคุปต์แห่งราชวงศ์เมารยะ ได้รวบรวมอินเดียเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และสถาปนาให้ฮินดูเป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ราชวงศ์เมารยะปกครองอินเดียทั้งภาคเหนือและภาคกลาง มีเมืองหลวงอยู่ที่ปาตลีบุตร มีการค้าขายกับอินเดียใต้ จีน เมโสโปเตเมีย และนครรัฐกรีกในเอเชียไมเนอร์อีกด้วย หลักการปกครองของราชวงศ์เมารยะ ได้มาจากคัมภีร์อัฏฐศาสตร์ ที่กษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดในทุกๆด้าน กษัตริย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดนั่นก็คือ พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงนับถือพระพุทธศาสนาอย่างมาก ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง สิ่งก่อสร้างที่สำคัญในสมัยนี้ เช่น สถูปที่เมืองสารจี เนื่องจากยังเป็นยุคที่ไม่มีการสร้างรูปพระพุทธเจ้าขึ้น จึงมีการสร้างสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้า เช่น ปางประสูติ มักทำเป็นรูปดอกบัว ปางตรัสรู้ มักทำเป็นรูปต้นโพ และปางปฐมเทศนา มักทำเป็นรูปกงล้อแห่งธรรม ประติมากรรมที่มีชื่อเสียง ได้แก่ ภาพสลักประดับหัวเสาของพระเจ้าอโศก มีลักษณะเป็นรูปสิงห์4ตัว หันหลังชนกันตั้งอยู่บนกงล้อของธรรมจักร หลังจากหมดยุคของพระเจ้าอโศก จักรวรรดิเมารยะเริ่มแตกแยกและเสื่อมอำนาจลง ประกอบกับถูกรุกรานจากพวกสักกะ กษัตริย์ที่สำคัญของพวกสักกะนั่นก็คือ พระเจ้ามิลิน พระองค์มาจากเมืองที่มีพื้นฐานทางด้านงานศิลปะกรีกมาก่อน ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ทำให้เกิดการสร้างงานประติมากรรมพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีก จึงเรียกศิลปะยุคนี้ว่า ศิลปะคันธาระ ต่อมามีพวกกุสานะหรือชนเผ่าเร่ร่อนในเอเชียกลาง ได้เข้ามาปกครองภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย กษัตริย์องค์สำคัญคือ พระเจ้ากนิษกะ มีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่เมืองตักกศิลา สมัยคุปตะ หลังจากราชวงศ์กุสานะสิ้นสุดอำนาจลง พระเจ้าจันทรคุปต์ที่หนึ่งแห่งราชวงศ์คุปตะ สามารถรวบรวมประเทศได้ สมัยคุปตะนี้ ถือว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมอินเดียในภาคเหนือ อารยธรรมอินเดียในช่วงนี้มีความเจริญในทุกๆด้าน ทั้งด้านปรัชญา วรรณคดี ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม การละคร การศึกษา และวิทยาศาสตร์ โดยมรดกสำคัญนั่นก็คือ ภาพจิตรกรรมที่ถ้ำอชันตา บทละครเรื่องศกุนตลา เป็นต้น อารยธรรมอินเดียที่สำคัญได้แก่ 1. ระบบการวัด การชั่ง ที่แหล่งโบราณคดีโลธาล ซึ่งเป็นอารยธรรมในยุคสำริด ได้พบหลักฐานการกำหนดระบบการชั่งน้ำหนัก และการวัดให้มีมาตรฐานเดียวกันบนงาช้าง 2. ระบบการนับเวลา นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า พระเจ้ากนิษกะเป็นผู้ตั้งมหาศักราชขึ้น 3. ด้านความเชื่อเรื่องศาสนา การเมือง การปกครองและสังคม อารยธรรมอินเดียมีระบบการแบ่งผู้คนเป็นวรรณะต่างๆ ประกอบด้วย วรรณะกษัตริย์ วรรณะพราหมณ์ วรรณะแพศย์ และวรรณะศูทร รวมไปถึงจัณฑาลที่เป็นพวกนอกวรรณะ มีการนับถือเทพเจ้าหลายพระองค์ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนา ต่อมาเรียกความเชื่อนี้ว่า ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เทพเจ้าสำคัญได้แก่ พระวิษณุและพระศิวะ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดพระพุทธศาสนาและศาสนาเชนที่ไม่เชื่อในเรื่องเทพเจ้าอีกด้วย 4. ด้านภาษาและวรรณกรรม ชาวอารยันประดิษฐ์ตัวอักษรและภาษาสันสกฤตใช้ในการบันทึกคัมภีร์พระเวท จากมุขปาฐะที่ชาวอารยันท่องกันสืบต่อมา ใช้บันทึกมหากาพย์ มหาภารตะ และรามายณะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อวรรณกรรมและศิลปกรรมแขนงต่างๆ อีกมากมาย